โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One PunchMan The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ประกาศผลผู้โชคดีนะครับ ส่วนรางวัลใหญ่นะยังไม่มีใครตอบถูกเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับ เออ เดี๋ยวมาถามใหม่ เดี๋ยวมาถามใหม่ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาร่วมเล่นเกมตอบคำถามนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ คนที่ได้รับรางวัลคนแรกนะฮะ ก็คือคุณโมบายเทคโนนะครับ เขาตอบมาว่าชอบ Genos เอส เอส อาร์ ครับ เพราะมันยิงแรงมากๆ และเท่นะฮะ อีกทั้งยังเป็นลูกศิษย์เพียงคนเดียวของไซตามะนะครับ โอเค ก็ยินดีด้วยนะฮะ แล้วก็คนที่สองนะครับ ก็จะเป็นคุณผมเป็นโอตาคุนะครับ เขาตอบมาว่าชอบโบลอสเพราะเป็นตัวที่สู้กับไซตามะได้นานนะฮะ แล้วก็เท่ โอเคครับ ยินดีด้วยนะฮะ ต่อไปนะครับ คนที่สามก็จะเป็นคุณบิ๊กซีนั่นเองนะครับ เขาตอบมาว่าผมชอบไซตามะเพราะเป็นตัวเอก ชอบเพราะหน้านิ่งที่สุดเก่งที่สุดในเรื่องนะครับ แล้วก็ทำตัวชิวๆนะฮะ ไม่พูดมากแค่หมัดเดียวพอนะฮะ แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายนะครับ ที่ได้รับรางวัลไป ก็คือคุณโจ๊กเมินนะครับ ผมชอบกาโร่ครับ เพราะเป็นตัวที่ผมชอบมาก เพราะมันดูเท่ที่สุดในอนิเมะ ผมชอบความที่มันยิ่งแพ้ยิ่งเก่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ก็ยินดีกับผู้โชคดีทั้งสี่คนด้วยนะครับ ส่วนใครที่ได้รางวัลก็อย่าลืมทักแชทมาหาผมนะครับ แล้วก็ส่วนรางวัลใหญ่นะฮะ รางวัลใหญ่มีคำถามใหม่นะครับ ขอให้ออกเถอะนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ฟาร์มหลายวันแล้วนะครับ เสียดายของมากเลยนะครับ ไม่ได้ฟาร์ม เสียดายเพชรอ่ะ เป็นพันสองพันเพชรแล้วมั้ง โอเค ส่วนคำถามใหม่นะครับ ก็คือว่าให้ทายว่าผมเกิดวันที่เท่าไหร่แล้วกันนะฮะ เอาง่ายๆนะครับ ก็ส่วนใครที่ตอบถูกเป็นคนแรกก็รับ ไอ ดี นี้ไปเล่นเลยนะครับ รีบๆตอบรีบๆรับรางวัลไปนะฮะ เพราะว่าเสียดายของนะครับ ไม่ได้ฟาร์มมาหลายวันแล้วอ่ะ ส่วนใครนะครับที่ไม่ได้รับรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจนะฮะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมรางวัลมาแจกอีกเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็คอยติดตามกันไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกเล่นกันทักทายกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูไต่ลานประลองกันสักหน่อยนะฮะ คอเกียโลกับคอปูบอมนะครับ เจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
次は頭取ってあげる。
不愉快、消えて。不愉快、消えて。
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけなのに。今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけ。
次は頭取ってあげる。
不愉快、消えて。不愉快、消えて。
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけなのに。今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけなのに。
次は頭取ってあげる。
不愉快、消えて。不愉快、消えて。
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけなんで。
不愉快、消えて。
次は頭取ってあげる。
不愉快、消えて。
次は頭取ってあげる。
不愉快、消えて。
次は頭取ってあげる。